เฮ้ยทำไมกินสองคันวะเหี้ย เอาคันไหนนี่ เพียนละมั้งนี่ เฮ้ยหลุดโอ้โห อะไรวะ ไม่ใช่ตะเพียนแล้วปลานิล นินแว้น โอ้โหกี่คันวะเนี่ย นินวะ แนวนินวะ เฮ้ย นินวะ มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้กินสองคันเลยเมื่อกี้ หลุดคันนั้นหลุดโอ้โหเซ็งเลย ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับผมก็วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนะกอบครับผมก็วันนี้ เอ่อมีเวลาอีกสักนิดหน่อย ก็เห็นว่าน้ำคลองสามอ่ะเขาเริ่มปล่อยน้ำจากละพีพัฒน์เข้ามาครับเหมือนน้ำจะดีนะแต่พอผมมาถึงแล้วเนี่ย น้ำจะขุ่นยังขุ่นอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่แดงน้ำจะไม่เสียแต่ จะออกขาวขุ่น เหมือนเขาปล่อยน้ำละพีพัฒน์มาแรงครับตอนนี้น้ำไหลแรงนะแต่กลัวยี่สิบกรัมเนี่ย ยังไหลเลย ก็ตอนนี้ผมมาลงจุดกอไผ่อ่า กอไผ่แนวกอไผ่ก่อนถึงใต้ทางด่วนเพราะว่ามันไม่มีคนลงเลยผมก็เลยมาลองเช็คดูก็เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันสักครึ่งวันว่า สถานการณ์คลองสามหลังจากที่น้ำมันเสียฝนตกแบบทีๆเลยเฮ้ยปลากินปลากินครับปลากิน เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ย อุ้ย มาแล้วกดคันพุ่งเลย นี่ครับโอ้ยไซส์สวย เดี๋ยวไม่ดู เดี๋ยวผ้ากันแล้ว ไซส์นี้ นี่ครับโอ้โหไซส์สวย มาแล้ว ก็ เดี๋ยววันนี้ มาต่อครับมาลุ้นกันโอ้เมื่อกี้ปลากิน ผมเพิ่งลงเบ็ดไปนะก็วันนี้ก็เช่นเคยมากับน้าแมวอีกเช่นเคยครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเช็ค หมายให้ดูว่าอ่า ตอนนี้ปลาเริ่มเข้าหรือยังสถานการณ์คลองสาม อ่า เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เพราะว่า นานาหลายๆท่านก็ ถามกันมาแล้วก็ห่างหายไปจากคลองสามมาพักหนึ่งเลยนะเพราะว่า น้ำฝนตกแล้วน้ำเสียมันลงครับก็วันนี้ก็นี่คือสภาพหมายของเรา นี่เลย นี่กอไผ่ครับผมนี่น้าแมวอยู่ฝั่งโน้นผมก็ลงฝั่งนี้ นี่สภาพหมายก็จะประมาณนี้นี่พอดีฝนตกพอฝนตกมัน ต้นไม้มันเริ่มผลิใบครับมันก็จะเริ่มอ่า มีร่มให้เราอยู่ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆวันนี้ โอ้โหไม่อยู่หาย กินคันแดงเลยครับ เป่าเลย ไม่อยู่อะไรวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย เต็ม โอ้โห สวยๆครับเฮ้ยคันนั้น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 ขึ้น คันตรงนี้เอา อยู่ไหม เฮ้ย มาแอบขโมยปลาต้องอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห ตายตาย เฮ้ยมาทำปลาหลุดแล้วจะหนีนะทีเนี้ย ก็ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับก็ อย่างที่ผมบอกว่าผมอะออกมาลองเช็คหมายคลองสามดูพอดีเห็นน้ำฝั่งคลองระพีพัฒน์ มันเปิดเข้ามาแล้วทีเนี้ยก็เลยมาลองดูแต่ว่า น้ำมันก็ยังไม่ใสมากนะก็ยังมีขุ่นๆอยู่แต่ว่าเป็นขุ่นขาวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่น้ำดำน้ำนาลงละเพราะว่าแล้วน้ำไหลไหลแรงด้วยตอนนี้ก็ตะกัวยี่สิบสามสิบกรัมก็ยังไหลอยู่แต่ก็ยังพอมีตัวมากินถือว่าพอมีตัวนะแต่กินห่างๆ ก็ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำใหม่หรือเปล่านะที่ปลามันยัง ยังไม่รวมฝูงเพราะว่าน้ำมันเพิ่งจะดีมาเมื่อวันสองวันนี้แหละครับ หลังจากที่ โอ้น้ำเหมือนน้ำเสียมาเป็นเดือนแล้วนะ เนี่ยคลองสามเนี่ยเหมือนจะเกือบเป็นเดือนแล้วนะที่น้ำเสียนะก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเลยครับก็มากับเหยื่อนายศอีกเช่นเคยก็ วิธีผสมเหยื่อผมก็มีหลายคลิปแล้วคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ผสมให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปนี้มาแบบเร่งด่วนมาถึงหมายก็แปดโมงแล้วนะ <laughs> ก็เลิกงานมาก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องไปทำงานต่อเดี๋ยวมาเช็คสักครึ่งวันครับสักนิดหน่อย เพื่อ ให้น้าๆได้มาลองดูกันว่า มาเช็คแล้วว่ามันมีตัวไหมก็ตัวปลามีมีตัวเริ่มกินครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อยาวๆไม่รู้ว่าเขาจะปิดประตูน้ำตอนไหนนะแต่ตอนนี้ประตูน้ำฝั่งระพีพัฒน์เขาเปิดให้น้ำไหลเข้ามาเดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆครับ ว่าเราจะมีแต้มอีกหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก สี่ห้าแต้มแล้วครับก็ถือว่าตัวสวยนะยังตัวสวยเหมือนเดิมยังไม่มีไซส์แว้นยังไม่มีไซส์เนี่ยก็เป็นตัวไซส์ฝ่ามือสี่นิ้วฝ่ามือไปเลยก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม คันนึงก็แอบไปตีทิ้งไว้ตรงโน้นเพราะว่าตี ผมตีไว้ตรงนี้เนี่ยมันน้ำมันไหลแรงเขาแล้วมันพันกันผมก็เลยเอาแยกออกจากกันหน่อย นี่ครับประมาณนี้เลย นี่มาดูกันครับนี่นี่โบราณที่เขาโบราณเขาพูดไว้นะครับนี่ ถ้าเจอมดย้ายไข่ย้ายรังนะ นี่ เขาว่าฝนจะตกนะเนี่ย นี่ นี่ครับเต็มเลย กองทัพมดกำลังย้ายไข่ ฝนตกแน่คืนนี้เนี่ย ก็ตอนนี้โอ้โหมืดมาเลยครับไม่ทันแล้วก็วันนี้ อาจจะมีช็อต วัดปลาไม่กี่ช็อตนะครับแต่ว่า พอมาดูตัวปลาแล้วน่าจะได้สักสิบแต้มอยู่แต่ปลาตัวสวยนะเดี๋ยวผลงานไม่ชมครับไม่ทันแล้ว ตอนนี้ไม่ทันแล้วตอนนี้วิ่งแล้ว ไม่รู้ถึงสิบแต้มหรือเปล่านะ เนี่ย เนี่ยครับ นี่เลยผลงานเราวันนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ <laughs> ผมก็คงลาแล้วนะไปแค่นี้แหละครับก็คือวันนี้เอาเป็นว่าเป็นคลิปมาเช็คหมายตรงหมายกอไผ่คลองสามก่อนที่จะถึงทางด่วนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเช็คหลุมไหนเดี๋ยวฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปแล้วครับผมไม่ไหวแล้วฝนมาแล้ว
เราไม่อยู่ครับ
บอยครับ เนี่ยครับก็โอ้ตัวสวยนะเนี่ยกลับมากินแล้วนะ นี่หมายคลองสามของเรานี่ นี่ กลับมากินแล้วนะครับนี่ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหดูครับโอ้โหมาไวมากเนี่ย เนี่ย ผมเพิ่งจะเก็บเบ็ดเสร็จเนี่ยกระชังยังตากไม่แห้งเลย นี่ครับโอ้โหมาไวมากครับเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องกลับแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับคือคลิปนี้มาเช็คหมายนี้นะหมายกอไผ่นะนี่ กอไผ่ตรงต้นตาลเนี่ยนะครับนะ นี่ เดี๋ยวรอให้กระชังมันมาก่อนครับเดี๋ยวก็คงต้องกลับแล้วมาแล้วมืดเลยนู่น โหไม่ไหวแล้ว